สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเมื่อเขาส่องคุณ เขาคิดยังไง โอ้โห มีแต่ความเจ็บปวด <laughs> ทำไมอ่ะ เมื่อเขาส่องคุณเนี่ย เขารู้สึกเจ็บปวด เขารู้สึกเสียใจ รู้สึกทุกข์ทรมานใจมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้เวลานี้อ่ะ หนึ่งก็คือคุณน่ะไปมีคนอื่นแล้ว หรือว่ามีชีวิตที่ดีแล้ว มีความสุขเข้มแข็ง สตรองขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนไม่ได้มีคนอื่นหรอก แต่ว่าคุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้น คุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณสตรองมากขึ้น เรียกได้ว่า ไม่มีเขาคุณก็ไม่ตาย แล้วก็ไม่ได้แคร์เขาแล้วด้วย ไม่ได้สนใจเขาแล้ว แล้วบางคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเหมือนกับ พอคุณไม่มีเขาอะ ดูชีวิตคุณดีดีอะ ชีวิตคุณดีกว่าเดิมมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าทำไมอะ ทำไมดูมีความสุขจังเลย ดูมีความสุขมากเลยที่ไม่มีเขาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกเสียใจ แล้วก็กลายเป็นเจ็บปวดน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย กับบางคน บางกรณีคุณ move on แล้ว คุณเริ่ม คบหาคนอื่น เริ่มคุยกับคนอื่นบ้างแล้วอาจจะมีแบบโพสไปนู่นไปนี่ไปทานข้าวไป เดทอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เห็น อันนี้ก็ทุกข์ทรมานเสียอกเสียใจนะคะ เจ็บปวด เขาอยากได้คุณคืนมานะ เขาอยากมีคุณในชีวิต เขาวาดฝันชีวิตที่ เอ้ย ถ้ามีคุณ มีครอบครัวกับคุณ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่มีความสุข มันคงจะดีมากๆเลยนะ ถ้ามีคุณอยู่ตรงนี้ ทำยังไงดีอะ อยากได้คุณกลับมาจังเลย ถ้าได้อยู่กับคุณก็คงจะแฮปปี้มากๆ ได้รับความรักจากคุณอีกครั้งคงจะดีมากๆ อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าส่องแล้วยิ่งมีความอยาก มี passion มากขึ้นอ่ะ มีความรู้สึกแบบมันต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะ ต้องเอาคุณคืนมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากที่จะ มอบความรักให้อ่ะ ก่อนหน้านี้เป็นอะไรหรอ ก่อนหน้านี้ไม่ได้มอบให้หรอ ดูสิ Nine of Swords Ten of Coins บางคนนะเรารู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะเป็นเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนแล้วเลิกลากันแยกทางกันอะไรเงี้ยก็ได้ แล้วเขามีความรู้สึกว่าคนเนี้ยเคยเป็นของฉันแต่ตอนเนี้ยเขาไปมีความสุขอยู่กับคนอื่นไม่ได้อยากได้คืนอ่ะ เขาเป็นครอบครัวของฉันเป็นสามีของฉันเป็นภรรยาของฉันเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอยากได้คืนนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สามีภรรยากันก็ได้แต่ว่าคบหากันจริงจังแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งคบกันเพิ่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะ ถ้าดูจากไพ่อ่ะมันมีความผูกพันมันมีความรู้สึกแบบ คุณกับเขาอ่ะ ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ค่อนข้างนานอ่ะหลายปีหลายปีมาแล้วนะคะคือคุยกันก็คุยกันนานรู้จักกันมานานคบกันมานานเป็นแฟนกันมานานหรือบางคนก็อย่างที่บอกอ่ะเคยแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาอ่ะที่เปิดมาตั้งแต่แรกได้ทั้ง3ดาบทั้ง10ดาบความรู้สึกมันก็เลยแบบ ค่อนข้างเข้มข้น มันเข้มข้นมากๆเพราะมันมีเรื่องของความผูกพันด้วยมันมีเรื่องของแบบ ความที่ เคยเป็นของกันและกันมาก่อนอ่ะ ของอันเนี้ยเนี่ยคนของฉันอะไรอย่างเงี้ย คนรักของฉันเขาเคยเป็นของฉันแต่ตอนนี้สูญเสียไป ความเจ็บปวดก็เลยมากถ้าเป็นแค่คนเพิ่งรู้จักเคยคุยกันไม่นานไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยความรู้สึกมันจะไม่หนักหน่วงขนาดนี้อ่ะความรู้สึกมันจะไม่ชัดเจนขนาดนี้นะคะอ่ะทีนี้มาต่อ เขาส่องแล้วรู้สึกยังไงอีกเขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเขาจะต้องทุ่มเทเต็มที่อะค่ะ เขาจะแสดงให้คุณเห็นความจริงใจบางคนเนี่ยนะเขาอาจจะ ใช้ครอบครัวของเขาครอบครัวของคุณเป็นสื่อ หรือบางคนมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ นั่นแหละใช้ลูกเป็นสื่อ หาเรื่องคุยนู่นนี่นั่นนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขายังไงซะคุณก็ยังเป็นครอบครัวของเขาอะ ต่อให้บางคนยังไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้เป็นสามีภรรยากันมาก่อนแต่ความที่ผูกพันกันมานานหรือว่าคบหากันมานานเขาก็มองว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเขาและ เขาจะทำทุกอย่างให้ได้คุณคืน นะ เขาจะทำทุกอย่างให้ได้คุณคืนจะต้องใช้ความพยายามแค่ไหนอดทนแค่ไหนเขาจะทำจะต้องมีการพูดคุยปรับตัวปรับความเข้าใจแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคุณต้องการอะไร เขาทำให้คุณได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการปรับการแก้นะคะ การขอประนีประนอมอ่ะ คุณจะสร้างเงื่อนไขอะไรมาเขาก็จะแบบ พิจารณาทำได้ไหมมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ด้วย ส่องแล้วคิดยังไงอีก เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณตอนนี้ เอาจริงๆแล้วคุณ ค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งดูมีความสุขดูเข้มแข็งขึ้นอย่างที่เห็นในตอนแรกนะคะเข้มแข็งขึ้นดูมีความสุขขึ้นดู แฮปปี้กับชีวิตดีแล้วก็ดูตอนนี้คุณจะมีนู่นมีนี่ให้ทำหลายสิ่งหลายอย่าง ดูชีวิตไม่น่าเบื่อ แล้วก็ เหมือนคุณจะอยู่ นำหน้าเขา ไปก้าวหนึ่งหรือบางคนอาจจะหลายก้าวด้วยซ้ำในความรู้สึกเขานะเช่นในเรื่องของ หน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยสมมติช่วงเนี้ยชีวิตเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องงานมีเรื่องจุกจิกจุกจิกกวนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ของคุณดูแบบราบรื่นดูแบบทุกอย่างกำลังไปได้สวยกำลังไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคำว่านำหน้าเขาก้าวหนึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงว่า งานของคุณดีกว่าเขาหรืออยู่ในระดับที่สูงกว่าเขาอะไรแบบนี้นะแต่บางคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือตำแหน่งหน้าที่การงานหรือความมั่นคงในเรื่องของการงานของการเงินของคุณอาจจะนำหน้าเขาแบบนั้นจริงๆก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานแต่มันอาจจะแบบหมายถึงเรื่องของ ความวุ่นวายปัญหาต่างๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าคุณชนะเขาอะ <laughs> คุณอยู่เหนือเขาคุณชนะเขาในขณะที่ชีวิตเขายังวุ่นวายเขายังแบบ รู้สึกหงุดหงิดงุนง่านเขายังแอบส่องแอบมองคุณอยู่เลยแต่เขากลับมีความรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้สนใจเขาละคุณไม่มาส่องไม่มามองไม่มาสนใจชีวิตของเขาละแล้วคุณก็มีความสุขกับชีวิตของคุณดีประสบความสำเร็จดีทุกอย่างนะคะ <laughs> เนี่ยเขารู้สึกว่า เวลาคุณไม่มีเขาอะ คุณแฮปปี้มากๆเลยคุณดูมีอิสระคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำแล้วก็แบบ มีความสุข เต็มที่อย่างที่ไม่เคยเป็นในขณะที่เวลาที่ถ้าตอนที่คุณมีอยู่กับเขาอะ คุณอึดอัดคุณไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเองบางคนนะมันเหมือนกับว่าคุณต้องคอยเกรงใจเขาหรือต้องทำตามใจเขาเขาจะ control คุณนู่นนี่นั่นหรือบางคนคุณต้องวิ่งไล่วิ่งตามคอยเอาอกเอาใจทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เขารักอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลุดพ้นจากตรงนั้นมาแล้วอะมันเหมือนกับว่าคุณเป็นอิสระคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำแล้วคุณก็มีความสุขกับตัวเองมากๆมีความสุขมากนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างแฮปปี้ ในขณะที่ตัวเขาอะ กลับกลายเป็นฝ่ายที่อึดอัด เป็นฝ่ายที่รู้สึกแย่รู้สึกขุ่นมัวหมองหม่น เขารู้เลยว่าตอนนี้คุณสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองเยียวยาตัวเองคือคุณไม่เจ็บไม่ปวดไม่เสียใจ ไม่คิดมากเรื่องเขาอีกแล้วและเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปมั่นอกมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มีเสน่ห์มากๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกอีกว่าเหมือนคุณเนี่ย น่าจะต้องมีคนเข้ามาในชีวิตคุณแหละต้องเป็นคนใหม่เข้ามาแล้วแหละบางคนก็คือคุณอาจจะไปเดทกับคนอื่นจริงๆก็ได้นะคะแล้วเขาก็รับรู้แต่บางคนเขาก็อาจจะแบบแค่ระแคะระคายว่าหืมทำไมสวยขึ้นหล่อขึ้นต้องมีคนคุยแน่เลยต้องมีใครมาจีบแน่เลยอะไรแบบเนี้ยคือประมาณว่าคิดว่าคุณจะต้องมีอย่างน้อยๆอ่ะคุณต้องไม่เหงาแน่นอนถ้าจะสวยจะหล่อขึ้นขนาดนี้จะมีเสน่ห์มากขนาดนี้นะคะเขามองอย่างนั้น <laughs> โอเค ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ